มั่นคงธำรงจรรยา สมนามว่าศึกษานิเทศก้าวไปแดนไกลทั่วเขตนิเทศโรงเรียนทั่วไทย
ครับถ้าติดตามการนิเทศภาษาไทยชั้นป .หนึ่ง นะครับตั้งแต่ อี พี หนึ่ง มาจนถึง อี พี สาม ก็คือตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงสัปดาห์ที่เจ็ดนะครับก็จะเห็นว่าเป็นการเน้นไปที่อักษรกลางนะครับก็คือกอไก่จอจานดอเด็กตอเต่าดอชดาตอปะตักบอใบไม้ปอปลาและออ่างนะครับกับสระเดี่ยวก็คือสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูนะครับในสระเดี่ยวนี้ก็จะมีทั้งสระเสียงสั้นและก็สระเสียงยาวนะก็จะเป็นการฝึกทั้งการฝึกเขียนฝึกอ่านออกเสียงนะครับทั้งสระและพยัญชนะที่ว่านี้นะครับจนถึงการ ฝึกการผสมคำนะครับระหว่างอักษรกลางกับอักษรเดี่ยวทีนี้พอมาถึงสัปดาห์ที่แปดสำหรับคุณครูที่สอนชั้นป .หนึ่ง สัปดาห์ที่แปดก็จะเป็นเรื่องของการนำอักษรสูงมาผสมกับสระเดี่ยวสระเดี่ยวก็คงยังเป็นสระอะสระอาสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอูนะครับซึ่งในส่วนของสระเดี่ยวคุณครูก็คงจะอธิบายว่าตัวไหนเป็นสระเสียงสั้นสระเสียงยาวครับในสัปดาห์ที่แปดก็จะเป็นการนำอักษรสูงมาผสมกับสระเดี่ยวก็คือขอไข่ชอชิงถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอเสือและหอหีบเอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับอักษรสูงที่จะนำมาผสมกับสระเดี่ยวก็คือขอไข่ชอชิงถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอเสือและหอหีบนะครับก็จะนำมาผสมกับสระเดี่ยวทั้งแปดตัวนะครับในกิจกรรมนะครับก็จะเป็นการฝึกทักษะการอ่านจากตารางผสมคำฝึกเขียนรูปพยัญชนะอักษรสูงย้ำนะครับในสัปดาห์ที่แปดก็ให้นักเรียนได้ฝึกเขียนรูปพยัญชนะอักษรสูงก็คือขอไข่ชอชิงถอถุงผอพึ่งฝอฝาสอเสือและหอหีบเอาแค่นี้ก่อนนะครับซึ่งอักษรสูงมีหลายตัวนะครับในสัปดาห์ที่แปดก็จะนำมาแค่นี้แล้วก็ฝึกอ่านคำจากภาพอ่านคำใหม่ๆอาจจะมีอ่านเรื่องสั้นประกอบภาพในทุกชั่วโมงนะครับอย่าลืมกิจกรรมคัดลายมือด้วยนะครับในการประเมินผลในสัปดาห์ที่แปดก็จะเป็นการประเมินผลการอ่านออกเสียงและเขียนรูปพยัญชนะอักษรสูงแล้วก็ประเมินผลการอ่านและเขียนคำตามคำบอกคำใหม่ๆนะครับที่เป็นการผสมคำระหว่างอักษรสูงกับสระเดี่ยวนะครับอักษรสูงก็จะมีแค่นี้ก่อนนะครับขอไข่ชอชิงทอถุงพอพึ่งฟอฝาสอเสือและหอหีบเรายังไม่เอาอักษรสูงตัวอื่นมาในช่วงสัปดาห์ที่แปดนะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับนิเทศด้วยใจภาษาไทยป .หนึ่ง อี พี สี่ ก็จากลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์ศน.เฉลิมชัยถึงดีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามนะครับสวัสดีครับ